คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนหรือส่งเสริมการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้น
สวัสดีครับพี่น้องครับผมมื้อนี้แอดมินกอมาเชียร์จะพาพี่น้อง FC ไปตามต่อโค้งสุดท้ายหรือว่าโค้งสรุปเลขแม่หนองบัวลำภูเด้อครับผมว่าแม่จะให้น้ำหนักตัวใดครับผมสำหรับบนและก็ล่างและก็ เลข2ตัวนะพี่น้องเนาะครับ แล้วก็เลขเด่นของแม่4ตัวนี่ยังคงอยู่ปกติหรือว่าแม่มีการเปลี่ยนแปลงจังใดก็ลองไปรับชมกันเด้อครับผม ครับก่อนที่เบิ่งแนวทางตัวเลขของแม่หนองบัวลำภูแอดมินกอมาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณแม่เด้อครับผมที่เมตตาแนวทางให้กับลูกกับหลานเก่ามาเชียร์ครับก็อย่าลืมเด้อครับพี่น้องฝากกดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้กับเก่ามาเชียร์กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อครับผมไปรับชมโค้งสุดท้ายแม่หนองบัวกันเลยครับ ให้ครับลูกหลานเก่ามาเชียร์สวัสดีแม่หนองบัวครับผม
จ้า จ้า
แม่ครับสำหรับคลิปนี้ลูกก็จะให้แม่มาสรุปเป็นโค้งสุดท้ายครับที่ว่าเน้นๆให้หรือว่าอาจเด็ดๆให้ครับผมบัดนี้
จ้า จ้า
ครับ
ไอ้ ก็อยากบอกนะลูกเนาะ
ครับแม่
ไอ้ FC ทั้งหลายๆก็ได้ มันก็จักสิที่เด็ดบ่เด็ดเนาะ
ครับผม
จักสิเด็ดบ่เด็ด เบิ่งแม่ก็เบิ่งข้อมูลเก็บสถิติมาเรื่อยๆอยู่ดอก
ครับ
ณเมื่อวันมื้อนี้นี่ แม่ก็ยังยืนยันอยู่กับ หก คือเก่า ก็อยากจะขอวิเคราะห์ให้ฟังจักหน่อยเนาะ
ครับแม่ครับผม
เอาไปเป็นสถิติได้
ครับ
สามตัวหมุนข้างสุดท้ายมันมา652 6กับ2มาแล้วนี่ ขนาดนี้คิดว่าแม่บ่ได้ล่ะ เพราะว่ามันมาของมันจังสั่น
ครับผม
แม่เลยยืนยันว่าหก มาบุญคือเก่า
หก
หก
เด่นบนคือเก่าเด้อครับผม
แม่ คันสิว่าคือจังคนดังมา73 83 03นี่ แม่ก็บ่มั่นใจเพราะว่าค่าเป็นดวงของเพิ่น เป็นหยัง เลขสามตัวที่แม่ว่ามันเคยมานำกันในสามเหลี่ยมมันมา
ครับผม
783เลขสามตัวนี้มานำกันดิ783นี่เป็นเลขที่มานำกัน จนโดนมันจังจับกันเทียหนึ่ง
783
แม่เลยว่าเลขสามตัว783นี่ แม่ให้น้ำหนักอยู่ที่8เป็นเลขที่ของแม่ เอามาหากินเป็นสถิติของมัน
ครับ
มันบ่เคยหลุดจักเทียเลขสามตัวนี่ เลขสามตัวที่แม่เฮ็ดมาบ่เคยหลุดจักเทียหาลังเทียกับไปบุญไปล่าง
อ๋อครับผม
โดนๆจังจับกันเทียหนึ่งงวดนี้มันไม่783แม่เลยมา8แม่ให้ขับให้น้ำหนักอยู่ที่8แม่ยันเปลี่ยนไปล่างนี่
ครับผมแต่ว่านั่นนานๆเที่ยจะจับกันบ่แม่
แม่นมันนั่นที่จับกัน
73 83 78จังซี่
แม่น
ครับ
มันใช่จับกันอะไรคือ950เทียนั่น
อ๋อครับผม
นั่นล่ะเทียมันจับกัน950หรือ059หรือหยังนั่นน่ะ
ครับ
นั่นล่ะมันจับกันอะไรที่เทียเดียวนั่นล่ะ เมียมาเปียดเมียมา9889คุณเนี่ยลาง
แต่ว่าแม่คิดว่า8นี่สิลงราง
แม่น
ครับ
เมียมาเปียดแต่ว่าทุกอย่างเมียอยากให้ FC พิจารณาทุกอย่างมันบ่เคยพลาดจักเที่ยเลขตั้งหลักเมียนั่นได้มาตั้งแต่มาจับสี่ตัวนั่นล่ะ
7623ครับผม
แม่น ให้มาจับในหันล่ะหรือสิจับกันอยู่ในหันก็ได้
ครับ ถอดข้อกัน
มันบ่เคยพลาดจักเที่ย เลขตั้งหลักแม่สี่ตัว
7
เมียก็ยังเน้นให้อยู่ที่6คือเก่าบุญ
บนเน้น6ด้วยครับผม
เน้น6คือเก่า
อัน
บุญ
เลข2ตัวบนนะครับแม่บัน
สองตัวบนนี่เมียก็ให้6006นั่นล่ะ คือเก่า
อ๋อครับผม
0660เมียก็ยังให้ตัวทุ่มเก่าคือเก่า
ครับ
นี่แหละเมียว่าคันสิกินไปว่า68จังซี่เมียก็ยังห่วงยังกับเปียกอยู่เนี่ย เมียห่วงเปียกอยู่เมียคิดว่า คันสิว่าเจ็ดคันเจ็ดมาแล้วคือเปียกบ่มาคันเปียกมาแล้วก็คือเจ็ดบ่มา คันเจ็ดมาแล้วก็คือหกบ่มาจังซี่เนี่ยเลขระหว่าง3ตัว
ครับผม
แต่ว่าคันหกมา เปียกมาได้
6มา8 มาได้
มันสิไปจังซั่น
ครับ
เมียว่าเปียกสิไปล่างพุ่นนี่อยู่นี่ เมียว่า
8แต่ว่าคลิปแรกแม่จับให้70ลาง
แม่น
ครับ
70ล่าง เมีย
ก็มีเพิ่ม8เนาะแม่เนาะ
แม่นเริ่มเปลี่ยนแต่70เมียก็ยังเอาไว้คือเก่าอยู่เด้
ครับผม
เอาไว้คือเก่า เพราะว่า
8998
เพราะว่าเมียยังห่วงไงมันอยู่ระหว่าง7กับ8กับ6เนี่ยห่วงไงอยู่เมียว่า คิดจังไดเมียว่ายังเมียยังว่ามาบ่ได้
ครับผม
เพราะว่าอยู่ในเลขตั้งหลักเมียบ่มีหาเด้หาจับ7ก็บ่ได้เด้หา จับ6ก็บ่ได้
เอ้าแม่ <laughs> หานี่หาเจ็ดนี่หมดสิทธิ์แล้ววัน
หมดสิทธิ์เพราะว่าเลขเมียมา7 7กับ2กับ5เด้มานำกัน
ครับ
7 5ยาก7 2ก็ยาก5 2ก็ยากเนี่ยหมดสิทธิ์แล้วเลขตั้งหลักเนี่ยมี4ตัวมี7มี6มี3มี2 5 2ก็บ่ได้5
ครับผม
7ก็บ่ได้5 6ก็บ่ได้
โอ้เอาหามาจับใส่มื้อนี้บ่ได้เลย
หมดสิทธิ์ ให้วิเคราะห์จังซั่น คันเลขผู้ใดว่าดังมันจะใส่ให้มาจับในเลขที่ตัวตั้งหลักเมียนบ่ได้ขาหนึ่งก็ได้ขาหนึ่ง
ครับผม
ไม่ได้บุญก็ได้ลางไม่ได้ลางก็ได้บุญ
7623นี่เด้อครับผม
เมียน คันมีหกเมียอยู่หันน่ะหกเมียน่ะ เห็นบ่ 96มันออกไปแล้วมันสิออกอีกกี่ตี86ได้86ได้
ครับผม 86ได้
06ได้76เมียกับว่ากล้าฟันธงเพราะว่ามันมาน้ำกันแล้วสินะ
ครับ
76 นี่มันเป็นเลขมาน้ำกัน 26ก็ตัดไป16ล่ะ161เมียให้กันไว้ซื้อแต่เมียยังว่ามันเปลี่ยนไปบ่ได้อีกนี้46เมียก็ว่าเปลี่ยนไปบ่ได้อีกันจังซี่เนี่ย
ย้ำ ผม ครับ
เมียเลยให้แค่นั้นล่ะ ยังไงคือเก่า เอาพิจารณาเบิ่งเนาะ
ครับ ครับผม
FC เอ้ย ลังเทียงวดนี้แม่ก็ยังบ่กล้าฟันธงหลายๆคนมันแตก จากเมียหลายให้สิมันก็ว่าคิดมางวดก่อนมันก็บ่มาเนาะ
ครับแต่ว่า แม่ก็ว่าซียังเป็นตัวดับบนรางอยู่เนาะแม่เนาะ
แม่น
10กับหน่วย
ซี่ยังเป็นตัวที่ดับมาบ่ได้คือเก่า
ครับ
นั่นล่ะเมียว่า
ครับกับประมาณนี้เด้อครับผม กับเป็นความรู้
มันก็
เกี่ยวกับเลขที่มาได้มาบ่ได้พร้อมเด้อครับผม เหมือนที่แม่ว่า
แม่นก็เอาไปเบิ่งเนาะเป็นสถิติมันเนาะ
ครับผม ครับ
ระหว่าง7กับ8นี่แม่มัก8เนี่ย แม่ย่านเป็น9 8บ่แม่ว่าจังซี่เนี่ย9 8ล่างแม่ว่า9
ครับผม
8 8 9แม่มัก8ก็7แม่ว่า
ครับผม
แต่มันเป็นเลขมานำกันละเลขสองตัว ระหว่าง7กับ8เรียกเอา
แต่ว่าบ่จับคู่กันเนาะแม่เนาะ
แม่น
นานๆที่จะจับครับผม
คือมันสิขายเมียคือ0123เมียยังว่าเนาะ
ครับ
<laughs> ลองเบิ่งมาลูกนะ
ครับแม่ อัน
จ้า
53นี่ได้บ่แม่ครับผม
53นี่คันมันใจว่า ได้ก็เอาแต่ว่า5335นี่ถ้าเว้าถึงอีหลีนี่ มันมีแรงมาอีกอยู่คือกันเพิ่นก็ว่าเพิ่นถือสุงวด
ครับ
เพิ่นเอามาให้แม่เบิ่งเพิ่นก็ว่าแม่อยากได้ซื้อเอาเด้อ 5335เพิ่นให้มาเก็บ35เนี่ย
<laughs> ครับผม
<laughs> อยู่กับบ้านนี่แหละเขาเอามาให้เบิ่งนะเมียเป็นคนปีนเกี่ยวเมียก็หัวเลขหาบ่มาเมียเลยบ่เหลียวเบิ่งเนี่ยกันเป็นมันสิเป็นลางดิ
อืม ครับ
กันสามมาสิเป็นลางดิ สิบ่เปลี่ยนบนเดี๋ยวนี้เมียว่า
ครับผม
นี่ล่ะเมียก็วิเคราะห์คือกันอยู่กันสามมามันสิไปเป็นลางเดี๋ยวนี้
เอา ประมาณนี้ได้อครับผมแม่กับวิเคราะห์เลขมาได้เลขมาบ่ได้พร้อมได้อครับผมครับเป็นแนวทางเบิ่ง
เป็นแนวทาง
ครับผม
เมียนบ่เมียนก็ขอโทษ FC หลายๆเด้อ
ครับ
ถ้าผู้เฮ็ดนี่ก็ คือบ่ถือจักเที่ย
แต่ว่าเลขเด่นนี่บ่ผ่านแม่ครับผม
แม่นเมียก็เอาที่โตยืนรักเลย
7623 ครับ
เมียมาเดือนหกมันก็ยังมีหกเอียวนี่หั่นอยู่นั่นนะเมียว่า
ครับผม
เมียนเอาผู้ใดได้มาจากไสก็สั่ง ตั้งช่วงว่าเข้าแท้เนี่ยนอนล่ะว่าซั่น มาจับที่โตนั่นบ่ถึงกับที่ซ้ำสองตัดไปได้เลย
อ๋อ
เลขในสี่ตัว7632นี่2นี่ตัดไปได้เลย
ครับผม
เอาไว้แค่763นั่น หามาใส่ตัว7กับ7กับ6กับ3นั่น ได้แท้แน่นอนบ่บุญกับลางบ่ลางกับบุญพวกเพื่อได้ฮอดสองทั้งบุญทั้งลางหมดว่างั้นมันกะ เขา96เลขที่ตัวล้นตัวเดียวน้องของเมียว่างั้นเนาะ
แม่นครับผม
เลขที่ตัวล้นตัวเดียวนึงแหมมาทั้งบนทั้งล่าง
<laughs> ครับ มีเก้ามีหกมีสองผมครับผม
นี่คือกันที่ตัวนี้คือกันแต่ว่าสี่ทดตัดไปรวดสองให้เหลืออยู่สามตัวเลย
ครับ ครับก็มีเจ็ด
หามาใส่
มีหกมีสาม
เมียน
เอาพี่น้องกับพิจารณาเบิ่งเด้อครับผมแม่กลับมาเน้นย้ำให้แล้วนะครับผมบาดนี้ ครับ เอาแม่ครับผม
เมียน
ลูกกับสิรบกวนแม่น้องบัวสำนีเด้อครับผม
จ้า จ้า
ครับ
ฉันเว้าไปแต่คือคุยกันซื่อๆเนาะน้ำเชี่ยเนาะ
ครับผมกับวิเคราะห์
คุยกันแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันเด้อ FC เอ้ย
ครับแม่ ครับ
จ้า
วิเคราะห์แบบว่ามีสถิติแล้วก็มี สูตรนะแม่เนาะ ก็ได้ว่าวิเคราะห์แบบ
เมียน
ไปทัวร์ครับผมมีหลักการครับผม
เมียน คือ แม่กับวิเคราะห์ไอ้จังซั่นล่ะความเป็นไปได้ก็สูงอยู่ได้สามตัวหามาใส่สามตัวนั่นล่ะ
ครับผม
กันว่าจริงมันเข้าแท้ล่ะคันหามาใส่อัน
ครับ
จ้า
ครับแม่ ลูกกะสิรบกวนแม่สำนีเด้อครับผมขอบพระคุณแม่ครับอยู่ดีมีแห้งเด้อครับผม
จ้า จ้า จ้า
ครับ สวัสดีครับ
จ้าจ้า
เอาครับพี่น้องครับผมกับได้รับชมรับฟังแนวทางครับเลขวิเคราะห์เลขที่เป็นไปได้เลขที่บ่เป็นไปได้เนาะพี่น้องเนาะก็คือตามสูตรของแม่เด้อครับผม ครับพี่น้อง FC หลายท่านก็ คิดคือเก่ามาเชียร์กันเด้อครับผมพวก75 72 52มื้อนี้ครับผมแม่ก็ว่ายังเป็นไปได้ยากอยู่ครับผม เอากับพิจารณาเบิ่งเด้อครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขออวยพรให้พี่น้อง FC ถูกหวยและเงินไปนำกันกับเก่ามาเชียร์เด้อครับผมงวดวันที่ 16 มิถุนายน 65 สุผู้สุคนครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ